สวัสดีครับคุณผู้ดูครับวันนี้ผมทำชุดค่อยๆจะเสร็จสมบูรณ์ไประดับหนึ่งแล้ว <laughs> ซึ่งด้านหมวกเดี๋ยวผมจะให้ดูการอัปเดตหมวกผมก็ได้หุ้ม อันนี้เป็น3 มิลนะก็รู้สึกว่าหุ้มแล้วมันก็รู้สึกว่ามีมิติมากขึ้นระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ ดีอะไรมากแต่ว่า เดี๋ยวต้องรีบทำให้เสร็จเพราะว่า ผมมีเวลาแค่อีก2 วัน 2 วันจริงๆนะคุณผู้ดูนะ วันนี้วันที่20ไหมวะเอา19เอามีเวลา2 วัน3 วัน3 วัน เอ้ย23 24เอ้ย4 วันดิ เพราะว่างานวันที่23หรือ22วะ เอาเป็นว่าช่างแม่ง สิ่งผมจะทำวันนี้ก็คือการพ่นสีนะครับ ก็คือวันนี้ผมเตรียมพร้อมสำหรับการพ่นสีที่ผมทาเกสโซไปแล้วนะทาเกสโซเพื่ออะไรเพื่อให้แบบเราเวลาพ่นสีมันจะได้สวยมากขึ้นแล้วก็การแบบอะไรอะเวลาทาสีมันแบบกลัวมันกัดโฟมอะครับสเปรย์ผมไม่แน่ใจว่าสเปรย์มัน กัดโฟมได้ไหมแต่ว่าผมเคยลองกับโฟมแบบโฟมจริงๆเลยนะ แล้วลองพ่นดูมันกัดแต่ว่าโฟมยางผมไม่แน่ใจอาจจะไม่กัดหรืออาจจะกัดระดับหนึ่ง แล้วก็ save ให้เกสโซมัน รองชั้นหนึ่ง ลองชั้น2ชั้นมาก่อนเพราะว่าผมก็ทาไป2ชั้นแล้วนะ เดี๋ยวผม เอาละครับต่อจากนี้ก็คือเราจะทำการพ่นสี คือการพ่นสีเนี่ยผมจะ ละเลงสีเทาไปก่อนนะก็คือ สีเทานี้ แล้วก็ จะละเลงไปช่วงที่มันเป็นขอบแรกๆนะครับ อันนี้ก็ขอบตรงนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นลายของมันเลยนะก็ อันนี้เดี๋ยว อาจจะต้องวาดอีกทีไม่ก็ละเลงไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาวาดใหม่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาตบด้วยสีดำ เอาละครับทุกคนต่อไปก็รอให้มันแห้งนะครับก็คือ วันนี้มีแดดนะทุกคน แล้วก็จะตากแดดกัน เอาละครับคุณผู้ดูหลังจากที่เราพ่นสีไปสักพักหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งไปแล้วก็ ส่วนที่เสร็จแล้วแต่ว่าผมยังไม่ทันได้เริ่มดำเนินการก็คือส่วนของข้อแขน กับตัวไหล่ของ ตัวที่เราพ่นไปเมื่อกี้นะครับผมวันนี้ผมต้องมาดัดด้วยความร้อนเพื่อจะได้เข้ารูปเข้าทรงของตัวนั้นนะครับ แล้วก็ ไอ้ตัวนี้ ผมพลาดก็คือ มันจะมีรูนิดหน่อยๆอยู่ตรงนี้ รูนิดหน่อยๆของมัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะลอง คิดอยู่ว่าจะเอาปืนกาวมายิงดีไหมเพราะว่าอันนี้มันรูค่อนข้างที่จะใหญ่มากผมไม่อยากที่จะโปะด้วย ซีแลนด์เท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่ กลัวมันไม่ค่อยแข็งแรงผมไม่แน่ใจอันนี้ก็เสร็จแล้วแต่ว่าผมก็ต้องดัดด้วยความร้อนอีกทีหนึ่งด้วยความที่ว่ามันยังเบี้ยวอยู่นิดหน่อยเราต้องตัดให้มันตรง แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวไหล่เกาะของไหล่นะครับ ผมก็จะใช้อะไรสักอย่างในการ ทุ่นนะครับ ทุ่นแบบว่าดัดให้มันตรง ดัดให้มันแบบผมรู้สึกก็คือใช้หมวกกันน็อกเนี่ยแหละเยี่ยมที่สุดอะ อาจจะติดตัวนี้แต่ก็ช่างแม่งมัน <laughs> เริ่มเลย เริ่มด้วยความเร็วสูง โอ้ แค่นี้ก็ถือว่าผ่านแล้วนะ ไม่ต้องกลมดิกเหมือนตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวดัดอีกสักหน่อยดีกว่าเพื่อความแบบให้มันเนียน แต่ว่าอะไรติดโฟมยางตัวเนี้ย อย่าไปจ่อตรงตานะอันตรายนะครับคุณผู้ดูก็ถือว่ากูจ่อไปแล้วนิดหน่อย เราก็ต้องทำให้มันตรงตัวนี้ก็ตรงเลยนะ ใช่ไม่ต้องดัดแต่ว่าก็เผื่อไว้ก่อน โอเคได้ อุ้ย ได้นะไม่เร็วเลย Yeah.
ส่วนต่อไปนะครับก็คือ กระดาษกาวนะครับที่ผมติดกับตัวแผ่นรองนะครับผมก็ที่ทำอยู่นี่ก็คือแบบประมาณสัก 1.1 ครึ่งได้นะครับอันที่ทำนี่ก็คือเพื่อแบบว่า ทำตัวลายของตัวที่ผมพ่นสีเงินเอาไว้นะครับผมก็ติดประมาณนี้ก็ติดตามตัวต้นฉบับไว้นะครับก็ อาจจะมีหลุดตามต้นฉบับนิดหน่อยแต่ว่า โดยรวมแล้วก็คือแบบ ผมว่าก็กำลังโอเคนะเพราะว่าผมทำแบบ ค่อนข้างที่จะสุดฝีมือตัวนี้เลยเพราะว่ามันแบบ ลายมันเยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับอันนี้ก็คือทำเพื่อแบบ ประหยัดเวลานะครับแต่ว่าสุดท้ายนะครับก็มี Resident อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ ก็ ขอไม่บอกในคลิปนี้ก่อนก็ขอบอกในคลิปหน้าเลยแล้วกันนะโอเค ก็ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับดูสวยมากนะครับ แล้วพ่นสีดำอีกที
ทุกคนหลังจากที่ผมทำการปิดเทปนะ อันนี้ผมก็จะพ่นแค่2สิ่งนี้ก่อนเพราะว่า ตอนเนี้ยแม่งเอ้ยจากแดดดีๆแม่งฝนจะตกอีกแล้ว บรรยากาศ โอเค เราจะมาพ่นสีดำกันเลยนะครับคุณผู้ดู
8 hours later.
เอาละครับทุกคนหลังจากที่ เราโผล่กันช่วง เที่ยงคืนเลยนะ <laughs> โอเคพูดกันต่อไอ้นี่ผม เสร็จแล้วนะครับก็ ส่วนเกาะนี่ผมก็พ่น เพื่อจะได้เป็นขอบเงี้ยแล้วเราจะติดเทปอีกทีหนึ่งอาจจะเนียนไม่เนียนเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็ส่วนที่เป็นสีเขียวนี่ครับก็คือสีเขียวที่ผม มันเป็นสีเขียวเรือนแสงนะเดี๋ยวผมให้ดู นี่ใช้ผมเอาของแฟนมาใช้ นี่ ถ้าเป็นภาพจริงมันสวยมากเลยนะคุณผู้ดูนะ เห็นไหม ถ้าเป็นแบบว่ากล้องดีกว่านี้มันจะเห็นได้ดีมากแต่ว่านี่มัน ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้ผมพ่นสีก็ ผมต้องให้เสร็จประมาณสัก 10% ก่อนนะตอนนี้ยังไม่ได้สัก 10% นะประมาณสัก ผมให้ 5% แล้วกัน นี่คือได้ละแล้วก็ส่วนที่มันเป็นแบบ ที่มันไม่ค่อยละเอียดนี่เดี๋ยวผมอาจจะเก็บงานที่หลังหลังจากจบงาน Cosplay ไปไม่ก็ไม่ทำเลยนะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยว ค่อยว่ากันแล้วก็ไอ้นี่ผมก็ค้ำ อันนี้สีมันยังไม่ค่อยแห้งมากเท่าไหร่นะผมจับมันยังแบบสากๆอยู่ เกสโซรอบที่2ก็คือมันจะสีค่อนข้างจะน้ำมากขึ้นผม ทำการใส่น้ำเข้าไป เพื่อให้มันแบบ คือไม่ได้เพื่ออะไรนะคือเสียดายสีมันมีสีอยู่ข้างในเพื่ออีกเยอะอยู่ผมก็เลยทำการ เติมน้ำเข้าไปแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะ ก็สีก็ค่อนข้างที่จะข้นเลยทีเดียวเชียว